อย่าเพิ่มหว่าน ให้มันมาหลายกว่านี้ก่อน
มันมีหลายกว่านี้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย หาเว้าเนาะ
กูเดียวที่มีแค่สอง
เอาให้มันยุบๆ ซะ
รอก่อน รอก่อน
โอ้โห
ปลามาแล้วครับ แล้วว่าจอบบอนบ่
จอบให้มันมากินทีหลายๆ ก่อน
มันมากินกัน มันโดนๆ ก่อน
นั่นละ เรียกเอาเลยบัด
เฮ้ย ปลามันเยอะนี่หว่า
เรียกเอาเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว ขอถ่ายซะก่อน
เอาละบ่ กะ
อ้าว
มีความสามารถว่าเหรอ
เอ้ย เสียจอม <coughs> ไพ่บ่ ไพ่บ่
นั่นแล้ว
จับบอนครับ <coughs> แหบ่ทันบ่วะ มันคือเงียบไปวะ
ลูกมันอันนั้น
ฮะ
ลูกมันอันเบา มันลงซ่า
มันคือบ่ไพ่วะ
ลูกมันเบา มันลงซ่า
<coughs> หว่านแหจับปลา
มันมีอยู่ตัวหนึ่งน่ะ นี่อันนี้เครื่องแหก็มาจัก ลงหอดดินในบุญน่ะแห
เอาดิ มองดู จวด <coughs> ต่ำบ่
บ่
ห่วย บ่ทันแหบ่วะ บ่ทันปลาดินี่
มันเบา
มันมากินเหี่ยเยอะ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 เสยเนาะ
ลูกมันเบา โอ้ ตัวหนึ่งอยู่ตา
ต่ำยืนบ่
ต่ำจุดตัวหนึ่ง
ไพ่อยู่ ไพ่อยู่น่ะ ไพ่อยู่
เออ มันถือตัวหนึ่งอะ
ว่าสองสามตัวอยู่บ่ ต่ำอยู่นั่นนั่นนั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สี่ห้าตัวอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยกโชว์ดู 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 เฮ้ย
กินเหมือนที่บ่
ไป ไป เอาไปใส่ก่อน ยังปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กินเหมือนดอกมันบาทเดียว
ไป
กูบอกเหรอ มันก็ได้แหเอียนกูมา
<laughs>
กูบ่จอบมึงหลายรอบแล้ว กูบ่เที่ยนี่
เต็มเต็ม เต็มแหครับ ปลาเยอะครับ
มา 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 เอาปอนมา
เอาไว้กิน
ปล่อยลงหน่อยดีกับปล่อย
เออ
ปล่อยลงหนองเตี้ยปลากี่ตัว
เฮ้ย เต็มแห
ปลาดุกก็มีเนาะ
<coughs> เอา
เอาปลาดุกออก เอาปลาดุก
เอาปลาดุกไปปิ้งเลย
เจ้าสิก้อยเอาซุ่มตัวใหญ่ๆ อันซุ่มนั่นปล่อย
มันต้องในหอยเด้อ
เออ
มันสิไปเด่นใส่นั่นแน่พญาลัง
นั่นละหอยอันละหอยอันละ อันมองกันละ
พี่ไป เออ หอย หอยทางเรื่องนั่นละ เออ บาทเดียว เต็มแห
แหก็เงียบๆ คือบ่ตีน
เออ
คืออัน <coughs> ซุ่มน้อยเอาปล่อยลงอีก
ตัวเล็ก เอาตัวเล็กเอาลงบ่อเลย
เอาถ้าปลาดุกกัน บ่ต้องปล่อยแล้วปลาดุกกัน
ปลาดุกจัดการให้หมดเลย
เลย
ดุกย่าง
ดุกย่าง
แล้วแต่
ว้าว ปลาดุกว้าว ออกไปแล้วตัวหนึ่ง กระดึกกระดึกกระดึก ปลาที่สวนเราเองนะครับ
เอ้ย ขี้ตุ่มลงทะเลกระทางกูนี่เบิดแล้ว
ยังบ่ขี้จะบ่ยางมาอยู่
อู้ มาปวดออก
ปลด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  ดมปลดเลย
มาปลาดุกเลย โอ้ย แม่งเอ้ย ขาดไว้เถอะวะ
ยัง
ติดกระปูไหม ล้มหัวคุ้ยมากูล่ะ
ยัง
โคตรดึง
ดึงงั้นแล้ว
ไปซ่อมเอา ไปซ่อมเอา ไปได้หรอก
ตัดหนอก
ไปนะลูกนะลูกกัน
เฮ้ย บอกไอ้บอกเกมมาด้วย
เอาแต่ว่ากิน ผู้ว่าเกมมา
เยอะนะครับ
ปลดลงอันนั้น ถิ่มไว้บ่อน
จักตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม ปลด ปลด
หอย หอยปล่อยเด้อ หอย หอยสั้นสั้นหนอก
หอย หอย หอยโยนลงน้ำคือเก่า
มาลงเหียเลยยังเงียบอยู่
เว้ย ซื้อแต่ตัวใหญ่มาปล่อยเลยเนาะ
หอยอันนั้นถิ่มลงน้ำ
บ่ตะกี้มันคือหว่านบ่ได้วะ มันบ่ค่อยได้กินเงียบ
น้ำมันหน่อย
น้ำน้อย
โอ้ ตะกี้น้ำมันหลาย
น้ำมัน น้ำท่วมหัว
ท่วมหัว เดี๋ยวนี้เพียงคอ บ่เพียงคอ
ปลานิลด้วย เออ
แหก็บ่ดีคือแหดังนี่เด้ แหเอาตัวไป
แหมาลง นม นม นมมาจับเด้อ เอาใส่ถังนี่
แหมันแห
อันซุ่มใหญ่เอาใส่ถัง
แหดังนี่แหกูที่สองศอกพุ่นเนาะ ว่านยืนน้อยฟัง
พุ่น พุ่น สองตัว สองตัว
ทุนมันน้อยนะ เอาไปปล่อยอันนั้นหาของลุง ทุนมันใหญ่เนี่ยไว้แต่ปิ้งกิน
พี่ มาปล่อยพี่
ปลาดุกนี่บ่ต้องปล่อย ปลาดุกจัดการหมดเลย
ปลาดุก
เฮาจะเลี้ยงแต่ปลา
ปลาดุกใส่กุ้น กินบ่เบิดดอก ทำกินเรื่อยๆ ปลานี่
บาทเดียวกินหมด
มันได้บ่แม่นเป็น 80 โล
โอ้ยแม่ กินยากแต่กูมาบวนมันหลายเที่ยแล้วบ่ได้แดกเที่ย
เออ
เอาพ่อมึงอยากก้อย ก้อยเจ้
ก้อยแล้ว
เอาหอยนี่โยนลงฝายคือเก่า นั่นปลาดุกตัวหนึงมุดเข้าไปนั่นน่ะ
ลุงบ่กล้าจับ จับเลยปลาดุก
เนี่ย
กัด อันนี้เอาปล่อยใส่นี่
ไว้ลงนอน
ใส่คู่ ซุ่มน้อยใส่คู่ เนี่ย ใส่คู่พี่
ไป เดี๋ยวไปปิ้งเด้อ ไปดิเฮา
อันนี้ไง อันนี้ไง
<coughs> โอเค บ๊ายบาย น่าเด้อ กินปิ้งปลาเด้อ นำกัน เต็มถังครับ บาทเดียว บาทเดียว บาทเดียวดูเพลิน